ก็นั่งด้วยกันเอาซันขยับให้น้องหน่อยคุณก็นั่งสิ เออ จะอะไร
ป่าอ๋อเนี่ยอันนี้เลยตัดอะไรอ่ะ
พอดีไหม
เดี๋ยวเรียกมันดิ
อื
ตัง
อีกอันยังไหวไหม
มเออน่าจะพอดีนะ
ถูกปะ
อะไรแม่ แม่ไม่ไม่พอดีหรอก
ได้แล้ว
มันเห็นมันเอียงนิดนึงอะมันเอียงนิดนึง
แม่ดู
ดู
ไม่ได้แล้ว
น้ำ
แล้วทำไมเอาออกอันนึงได้ไหมล่ะดุอะไรเหมียว
มันมองตามตะเกียบหมด
มันสูงเยอะไหมล่ะมด
ก็ได้อยู่ดูน้ำสิ
เออนั่นแหละใส่น้ำมาเลย
มองมอง
ได้แล้วเนี่ย
บางก่อน
สูงกว่า
ว่ายตา
แจ๊บแจ๊บ
อืม
ใส่น้ำอีกน้ำ
ขอมี
โอ้ยโดนหน้า
น้อย
ตังขอมีตัง
เหรอลูก โดนหน้ากันบอก
ขอ มีตังมานี่ลูก
คุณคุณอย่าไปทำมันมันร้อนนะลูก
โอ้โหร้อนจริงเลยเอาแขวงเอาขวานเอ้ยไม่ใช่ละ
คุณยังเข้าใกล้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำลวก อ้าวกรรมเวร
ให้ทำ
หนูนั่นแหละ หนูอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่ได้แม่ก็ไม่ได้ว่าหนู
โอ้คนเด่น
เออ หยิบมาลูก
ว้ายไม่กล้าไม่กล้า
หยิบมา อยู่ใต้โต๊ะ
แม่พูดไม่กล้าเหยียบเลยอะ
ลองให้มันดมสักชิ้นดิ
รองเท้าสิรองเท้าอ่ะ ลวกปากสิเฮ้ย
ให้มันดมเฉย
ตังมา อืม
ไม่ต้องไม่ต้องเดินเดี๋ยวนะภูเขาด้วย
ๆฉีกให้มันดี
โอ้คนเด่นเลย
สุกยังสุกยัง
สุกแล้วแต่มันร้อน
โอ้ย คุณลองมองไม่ใต้ดินสิ
กัดสิ
เดี๋ยวมันมาอันนี้เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยน้ำแข็งติดตาย
เอ้ย
กลายเป็นว่าตาย แข็งไม่เฮ้ย
อู้ร้อน
ดูสิโอ้ยกดเลย
ร้อนอะไม่ไหวแล้วอ้าย
มันก็ยังเย็นอยู่พี่ตามใช้มือ
อ้าว มันกินไม่ไหวอ่ะ
มันร้อนเนี่ยมันร้อนนะลูกขนยึกๆเลยไม่เห็นเหรอ มันกระตุก
ไม่ร้อน
ร้อน
เห็นไง เห็นไง
ไม่ร้อนแล้ว เอาเธอ อุ้ยยังไม่สุกดีว่ะ
เอาเร็วๆ อยากได้ภาพ
อย่าหิวโอ้ยดูมาดูเลยอย่ากินคนเดียวอย่าหิว
อาหารทะเลต่างอาหารทะเล
ขอด้ว ย
มาอย่าเข้ามา
ไปก่อนนะเว้ยไม่นะไปก่อน ขอไป
คุณคุณอย่ามาวิ่งในนี้ร้อน
ขอกินด้วยไปก่อนนะโอ้ขอกินด้วยไอ้ยนับเด็บเด็บเด็บยำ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 อย่างนี้แหละ
ปูนปูนแก้วแก้วแก้ว
อืมการน้ำแข็งอ่ะจะเลยได้เลย
อุ้ยกินหมดเลย
ห้า สี่
ตังชอบกินอาหารทะเลเด้อ กุ้งกินกุ้งเป็นตัวตัว
สาม สองหนึ่ง
ตู
เอามันเอามันยกขึ้น
โอ
ตัง
สูง
เคไหมตัง
อร่อย
ๆเอ้ยตอน
อร่อย
เราจับมันแล้ว
อร่อยอะคะ
เราจับอันนี้จับ
มีดินหรือเปล่าปุณมีดินไหม โอ้พลาสติกเทเหรอ
จับอันนี้มันรู้สึกเย็นเลยผมรู้สึกร้อนร้อนมากกว่ามันรู้สึกเย็นเลย พี่จอนเราเอาเท้าแตะ
ทำไมคีบไม่ขึ้นเหรอตังยา
อันนั้นมัน อันนั้นมันสด
ไล่มันไป
ให้อะไร
เอามันลงไป
พี่เหมียวอะไรพี่เหมียวมัน
ก็หน้าตามนตลกอ่ะ มันมองมดอะ
บาดาบาดาบาว่า
แล้วมันจะแอบกินซะหมดเลย
เออ ได้ไปแล้ววงหนึ่ง
เตามัน
แมงวง
หมด
แมงวง แมงวง แมงวงแมงวง
อุ้ยเปียก
แมงวงโอ้ย
เตามันเล็ก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันจะโยนให้สูงจันโดแน่.